รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กดเท่าไหร่ก็ไม่ติด
สวัสดีครับคุณส้ม
อ้าวอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม Salam sejahtera bagi saudara-saudari sekalian ยินดีต้อนรับสู่รายการมลายู เดี๋ยวรู้จัก
รายการที่จะพาไปรู้ไปเรียนให้เซียนมลายูกันเลยค่ะ
คุณส้มครับ เมื่อกี้เห็นเคาะเคาะโทรศัพท์อยู่
ค่ะ
ทำไมล่ะครับ มีแผนทำให้โทรศัพท์พังเหรอครับ
โหอาจารย์คะถ้าเป็นของส้มเนี่ยส้มก็อยากซื้อใหม่แต่อาจารย์เนี่ยค่ะเนี่ยเป็นของคุณแม่กดจิ้มอะไรก็ไม่ได้สงสัยโทรศัพท์จะเสียค่ะอาจารย์อ๋อ
อ๋อใช่เนาะ ยุคนี้เนี่ยโทรศัพท์เนี่ยถือว่าสำคัญ
อืม
ถ้าดับถ้าเสียไปแป๊บเดียวเปิดมาเนี่ยอาจจะอัปเดตไม่ทันละเวอร์ชั่นใหม่เกิดขึ้นทันทีละ
โหจริงค่ะอาจารย์คือถ้าเกิดโทรศัพท์ไม่มีเนี่ยนะคะจะติดต่อกับใครเนี่ยก็ลำบากค่ะอาจารย์แต่เดี๋ยวนะคะอาจารย์เอ๊ะวันนี้อาจารย์จะสอนเรื่องอะไรคะเนี่ย
ครับ อืม ก็เห็นคุณส้มเคาะเคาะโทรศัพท์อยู่เนี่ย ผมคิดว่าเดี๋ยวให้คุณส้มเอาโทรศัพท์ไปซ่อม
อืม
แล้วให้คุณส้มคุยกับช่างเนี่ยเป็นภาษามลายูเอาไหม
จริงๆก็สนใจนะคะอาจารย์แต่ว่าให้พี่ๆช่างซ่อมโทรศัพท์เนี่ยคุยกับนักท่องเที่ยวเป็นภาษามลายูดีกว่าค่ะอาจารย์
<laughs> ใช่ เพราะวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงคำศัพท์เกี่ยวกับการซ่อมโทรศัพท์กันครับ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูคำศัพท์กันนะคะไปเกร็ดความรู้กันก่อนในช่วงนี้ในช่วง
มลายูรู้ยัง
ตอนสะพานลังกาวีสกาย สะพานลังกาวีสกายถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวไฮไลท์สำคัญของประเทศมาเลเซีย ที่มีผู้คนแวะเวียนมาอย่างไม่ขาดสาย สร้างเสร็จเมื่อปีคศ สองพันห้า ตั้งอยู่บนเกาะลังกาวี รัฐเกดะ ห่างจากเกาะตะรุเตาจังหวัดสตูลเพียง สี่ กิโลเมตรเท่านั้น ความพิเศษของสะพานแห่งนี้คือเป็นสะพานแขวนที่มีความสูงถึง สองพัน ฟุต จากระดับน้ำทะเล และมีความยาวกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร รับน้ำหนักได้มากที่สุดถึง สองร้อย คน เราจะสามารถมองเห็นวิวของทะเลอันดามันอันกว้างใหญ่ได้แบบพาโนรามากันเลยทีเดียว
คุณผู้ชมคะอาจารย์คะตอนนี้เนี่ยเหมือนเราอยู่ที่ร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือเลยค่ะอาจารย์
ครับ ใช่ เหมือนจริง ๆ เลย เพราะว่ามีมือถือเรียงเป็นตับ เลยนะครับ
ใช่ค่ะอาจารย์นั้นเดี๋ยวส้มขอเริ่มก่อนถ้าสมมุติเราพูดถึงเอาไว้ร้านที่หลังนะเอาเป็นช่างซ่อมโทรศัพท์เนี่ยค่ะอาจารย์
อาๆ อาช่างซ่อมโทรศัพท์นะครับก็เรียกว่า
อืม
Pembaiki telefon
ขออีกที
Pembaiki telefon
Pembaiki telefon
อ่า baiki
Pembaiki telefon อื
telefon นะ Pembaiki ก็ช่างซ่อมอ่ะ
ม
มันมาจากคำว่า
ค่ะ
baik ที่แปลว่าดี
บาย
Pembaiki ก็คือคนที่ทำให้มันกลับมาดีเหมือนเดิม
อ๋อ
<laughs> ช่างซ่อมนั่นเองนะเออมันมีเทคนิคของมันนะ Pembaiki telefon ก็ช่างซ่อมโทรศัพท์นั่นแหละครับ
เทคนิคนะ ค่ะ ค่ะช่างซ่อมโทรศัพท์มีแล้วทีนี้ต้องมีนี่แหละค่ะอุปกรณ์คือโทรศัพท์มือถือหนูเพียบเลย
ใช่ โทรศัพท์มือถือเนี่ยปกติก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญแล้วนะ
ใช่
คือคำว่า telefon จริงๆคือโทรศัพท์ถ้าเป็นในอดีตอาจจะเป็นโทรศัพท์บ้านโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะอะไรใช้เป็นภาพรวมของคำว่าโทรศัพท์แต่พอเป็นโทรศัพท์มือถือก็คือโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยเขาจะใช้คำว่า
อืม อืม ค่ะ
telefon bimbit
Telefon bimbit
bimbit นะ bimbit ที่แปลว่า mobile เคลื่อนที่อ่ะอ่า telefon bimbit ก็คือโทรศัพท์เคลื่อนที่โทรศัพท์มือถืออ่าอันนี้ก็ติดตัวไปไหนก็ได้
อืม ค่ะ ค่ะแหมคุณผู้ชมมาดูอาการความเสียหายของโทรศัพท์แต่ละแบบกันบ้างดีกว่าโอ้ส้มไม่รู้จะไปเครื่องไหนดีเลยค่ะอาจารย์เอากันที่มือถือที่เสียก่อนนะ
อืม คือ อ่าใช่
มือถือที่เสียคือเอาเป็นเครื่องนี้ละกันใหญ่ดี
อ่า
เสียคือเอาเปิดไม่ได้ค่ะอาจารย์
สมมติ เออสมมุติว่ามันเสียจริงๆอาการเสียเนี่ยคืออาการรวมนะภาพรวมของของเวลาโทรศัพท์มันทำไม่ได้ปกติอะเรามักจะบอ่กเฮ้ยโทรศัพท์มันเสียเออฉะนั้นคำว่าเสียในภาษามลายูคือ
เสีย อืม อืม คือเปิดไม่ได้อะอืม ใช อืม
rosak
Rosak
อ่า rosak
Rosak
อ่า rosak นี่คือเสียเสียโดยที่เราไม่รู้ว่ามันอาการมันเป็นไรเราไปถึงช่างเราบอกมันเสีย
คือเสีย อืม มันเสีย
rosak
อ๋อ rosak มันเสียนะเสียเสร็จปุ๊บโหอาจารย์ขาหนักกว่านี้ค่ะมันแตก
อ่าครับ อือฮึ ครับ อืม อืม อ่าแตก
เดี๋ยวกำลังคิดอยู่โอ้นี่ดีกว่าโอ้โหไม่กล้าหยิบเลยค่ะอาจารย์ นี่โห
อ่านะครับอันนี้มีแตกจริงๆมาให้ดูเลยนะครับ
อันนี้แตกจริงๆอาจารย์
แตกนี่เป็นอีกอาการหนึ่งที่เป็นบ่อยมากเนาะคือ
ใช่คือแบบหน้าจอแตกอ่ะ
คุยคุยอยู่ตก
เออตกปุ๊บอ๋อแตก
อ่าบางคนนอน <laughs> แต่บางคนนอนอ่านก่อนนอนตกใส่หน้าผากตัวเองมือถือแตกอะไรอย่างนี้เป็นต้น
นั่นอาจารย์ป่ะคะ
<laughs> อันผมนั่นแหละครับ <laughs> อ่าโทรศัพท์หน้าจอแตกส่วนใหญ่นะก็จะใช้คำว่า
อืมอืม
pecah
Pecah
อ่า pecah แปลว่าแตก
Pecah คือแตก
อ่าอันนี้เริ่มรู้อาการแล้วมันอาจจะไม่ดับก็ได้นะบางทีแบบยังใช้ได้อะแต่ว่าโอ้มันมันทัชแล้วมันมันแตะแล้วมันสัมผัสแล้วมันไม่ไปตามมือเราเพราะว่ามันแตกอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นอาการที่ที่ย่อลงมานะฮะแตก
อืมอืมอืม อืมอืม อืม ใช่โห ใช่
pecah
ค่ะแต่แตกเนี่ยนะคะก็รู้สึกแย่แล้วนะแต่ถ้าร้าวเนี่ยก็ใจเสียเหมือนกันค่ะอาจารย์โอ้นี่ร้าวนะนี่นี่นี่โอ้ไม่กล้าหยิบเลยอ่ะ
อืม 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 ใช่ อ่าร้าวนะครับอาการอาการร้าวของหน้าจอเนี่ยมันก็จะไม่ไม่ถึงขั้นแตกแต่ว่ามันก็จะมีร่องรอยการร้าวเนาะเออเราก็ใจเสียแล้วเริ่มแบบโอ้ยมันมันมีรอยร้าวแล้วอ่าร้าว <laughs> ใจร้าวคล้ายๆกันนะโอเคคำว่ารอยร้าวหรือว่าร้าวเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า
อืม ค่ะ แต่เราก็ใจเสียอะโอ้ ใช่ใจร้าวใจร้าว
retak นะ
เรอตะ
อ่า retak นะ
นี่นะ
retak คือร้าวไม่ถึงขั้นแตกไง
เรอตะ ใช่
อ่ามีรอยนิดหน่อยแต่แตกนี่ก็คือรอยเยอะนิดนึงอ่าแต่จริงๆคล้ายกันแหละนะร้าวกับแตกหรือแตกร้าวนั่นเองนะอือฮึ
ใช่ อืม หนักกว่านั้นค่ะอาจารย์อุ้ยไปกล้าหยิบเลยตกมาอาจารย์ตกน้ำ
ครับ <laughs> ตกนะ
นี่โอ้โหแต่แล้วนี่ตกมาค่ะตกน้ำเลยอาจารย์น้ำเข้าอ่ะ
โอ้ยตก อ่า อ่ะเอาเอาไงก่อนเอาถ้าตกนะเออตกก่อนแล้วตกก่อน
อ่ะตกก่อนตกก่อนตกก่อน
ตกดับอ่ะมันมี
ทำทำตกเลยดีไหมทำตกดีไหม
จริงๆมันมีนะผมเคยนะตกปุ๊บดับเลย <laughs> มันมีทั้งตกแล้วดับตกแล้วแตกตกแล้วร้าว <laughs> แต่แน่ๆมันตกตกคือ
ใช่ อืม อืมใช่ น่ะ
jatuh
ตกคือจาตุอืม
jatuh อ่า jatuh ก็คือตกนะ
ค่ะ ตก
jatuh ก็คือตกแต่ถ้าตกไหนไม่ตกตกน้ำ
ค่ะ ค่ะ เนี่ยตกน้ำเนี่ยโหย
<laughs> ตกลงไปในน้ำหมายความว่าเราอาจจะไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวน้ำตกตกน้ำน้ำเข้า
น้ำเข้าอาจารย์ ใช่ดูสิเออ
นะครับเออน้ำเข้าก็อาการคล้ายกันอ่ะ
ใช่
ตกน้ำตกทะเลน้ำเข้าแน่นอนเข้าไปในเครื่องดับอ่าอันนี้เขาเรียกว่า
อืม อืม
masuk air
Masuk air
อ่า masuk air
เออ ดีเลย
masuk ก็คือเข้า air ก็คือ น้ำ
Masuk air น้ำ
จริงๆพอมันแปลคำสำนวนนี้มันจะแปลแปลกๆหน่อยนะมันจะแปลแบบเขาและไม่แปลแบบเราละแปลว่าเข้าน้ำ
อืม อืม <laughs>
<laughs> masuk air เข้าน้ำอ่านะครับโอเคอันนี้ก็คืออาการน้ำเข้าเครื่องครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะแต่ทีนี้หนักกว่านั้นคือ
ครับผม อืม
จริงๆแล้วเหมือนจะไม่เป็นไรนะแต่จอมันมืดค่ะอาจารย์
อืม
อันนี้ดีกว่าจอมืดเลยอาจารย์
อืม เออ จอมืดจอดำเปิดออกมาไม่เห็นอะไรเลยสไลด์ก็ไม่ได้ทัชก็ไม่ได้จิ้มอะไรไม่ได้เลยจอดับ
โอ้ไม่เห็นอะไรเลยเศร้ามากเลยอ่ะ อืม
เสียหรือเปล่าไม่รู้แต่
อืม
มันจอมืดอะนะครับ
ใช่โอ้มืดนะเนี่ย
อันนี้เขาใช้ครับ
ค่ะ
เขาใช้ทับศัพท์นิดๆนะครับเขาใช้คำว่า
อ่า
skrin gelap
Skrin gelap
อ่า skrin
Skrin
gelap
Skrin gelap
เออ skrin ก็มาจากภาษาอังกฤษแหละสกรีนเนี่ยนะที่แปลว่าหน้าจอ
อืม ค่ะ อ่า
ส่วน gelap แปลว่ามืดก็ตรงตัวเลย
ค่ะ
skrin gelap จอมืดจอดำจอดับ
ค่ะ อืม แต่ว่าส่วนหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมที่สำคัญมากสำหรับการมีโทรศัพท์มือถือคืออะไรรู้ไหมคะ แบตเตอรี่ค่ะ
อ่าฮะ
ส้มจะเริ่มคำว่าแบตเตอรี่เสื่อมก่อน เดี๋ยวนะ
อ่า
หยิบรุ่นนี้ก่อนเลย <laughs> นี่โห อันนี้
<laughs> อ่า
แบตเสื่อมแน่นอน เพราะว่าเออรุ่นเก่าแล้วไงอ่ะใช่ไหม
แน่นานมากนะ <laughs> รุ่นนานรุ่น แบตเตอรี่เวลาเราใช้นานๆมันเกิด่อาการเสื่อมนะอาการแบตเสื่อมแน่นอนใช้ภาษามลายูว่า
ใช อืม
bateri merosot
Bateri merosot
อ่า bateri merosot นะอันนี้แบตเสื่อมนะอาการอาจจะแบบ
อืม ค่ะแบตเสื่อม
ชาร์จแล้วไม่เข้า
ใช่
ไม่เก็บไฟนะแป๊บเดียวหมดอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าโอเคครับ
อืม อืม อันนี้คงไม่เข้าแล้วแหละ เพราะว่า
ใช่นะ
แบตหมดแล้วก็มันตกรุ่นไปแล้ว
ใช่ ใช่ถ้าแบตหมดทำไงครับ
แบตหมดก็ยังไงคะ
ไปเปลี่ยนแบต
อ๋อ
<laughs> ใช่ไหม
<laughs> โอ้ยหมุกอ่ะเปลี่ยนแบตอ่ะเปลี่ยนแบต
<laughs> นะเปลี่ยนหมดแบตหมดก็เปลี่ยนแบตสิครับใช่ไหมอ่าเปลี่ยนแบตในภาษามลายูใช้
ค่ะ
tukar bateri
Tukar
bateri เออจริงๆ
bateri
bateri เนี่ยออกเสียงแบบที่เราคุ้นชินก็ได้เพราะว่าเราออกเสียงว่าไงแบตเตอรี่อ่าก็เราเนี่ยออกเสียงแบตเตอรี่คนมาเลออกเสียง
อืม แบตเตอรี่
bateri
อืม
อ่าก็คือ
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่นั่นแหละนะฮะ tukar แปลว่าเปลี่ยนฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
tukar bateri ก็เปลี่ยนแบตนั่นเองอันนี้ก็
อืม ใช่
คนใช้มือถืออาจจะคุ้นชินนะใช้ไปสักพักเอ้ยแบตมันเสื่อมแบตมันเก่าเปลี่ยนแบตเลยอ่าเปลี่ยนแบตเลยเดี๋ยวนี้ไม่แพงละอือฮึ
อืม ก็เปลี่ยนเลยค่ะ ค่ะสุดท้ายค่ะทุกอย่าง
ครับ
ถ้าสมมติหน้าจอใช้ไม่ดีก็ต้องเปลี่ยนค่ะ
อืม ใช่
อ่าเปลี่ยนมาแล้ว
หน้าจอหน้าจอดับหน้าจอแตกหน้าจอร้าวหน้าจอขรุขระไม่สวยแล้วอ่าเปลี่ยนหน้าจอดีกว่านะครับ
นี่ เปลี่ยนหน้าจอนี่ใสเลยค่ะ
tukar skrin
Tukar skrin
อ่า tukar skrin นะ tukar ก็เปลี่ยนสกรีนก็หน้าจอฉะนั้น
อืม
tukar skrin อันนี้ก็เปลี่ยนหน้าจอครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เราไปดูกันดีกว่าว่า เวลาพูดประโยคยาวๆ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ หรือว่าช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือเนี่ยเขาจะพูดกันว่ายังไงบ้างในช่วงนี้
ครับ
พูดจามลายูค่ะ อาจารย์คะ
ครับ
เซ็งมากเลยค่ะ โทรศัพท์ของส้มเสียอาจารย์พูดไงดีคะอันนี้
อ่า อ่าครับโทรศัพท์เสียนะ
ค่ะคิ้วขมวดเลยเซ็งมาก
ภาษา <laughs> อ่าภาษามลายูใช้คำว่า telefon saya mati อ่า Telefon saya mati อ่าพูดตามผมดิ Telefon saya
Telefon saya
mati อ่า
mati
mati แปลว่าตาย
อืม
นะ Telefon ก็โทรศัพท์
อืม
Telefon saya ก็โทรศัพท์ของฉันตาย ฉะนั้นตายก็คือเสียนั่นเองนะ
อืม
ใช้งานไม่ได้อือ
อ๋อ ค่ะยังไม่พอค่ะอาจารย์
ครับ
โทรศัพท์ของส้มเนี่ย จอดำด้วยนะเปิดเครื่องไม่ได้ต่างหากโอ้แย่เลย
อือฮึ อ่า โอเคเอา อาการที่เรียนไปเมื่อกี้เริ่มเข้ามาอยู่ในประโยคแล้วนะเอาจอดำก่อนนะครับ
ใช่
ภาษามลายูก็จะพูดว่า Telefon saya skrin hitam tidak boleh dihidupkan lagi โอเค
อืม
Telefon saya skrin hitam tidak boleh hidupkan lagi โอเคนะอ่ะพูดตามผมนะครับ Telefon
Telefon
saya
saya
skrin
skrin
skrin นะ hitam
hitam
tidak
tidak
boleh
boleh
hidupkan
hidupkan
lagi
lagi
อ่าโอเค Telefon saya โทรศัพท์ของฉัน
อืม
skrin hitam อันนี้จอดำจอมืดนะ
ค่ะ ค่ะ
tidak boleh tidak boleh ก็คือไม่สามารถนะ
อืม
hidupkan นะ hidupkan แปลว่า
Hidupkan
ทำให้มันมีชีวิตขึ้นมา เพราะว่ารากศัพท์มันคือ hidup hidup แปลว่ามีชีวิต
อืม
นะ hidupkan ก็ทำให้มีชีวิต lagi อีกครั้ง
อืม
ความหมายนี้ก็เลยแปลว่าโทรศัพท์ของผมเนี่ยจอดำไม่สามารถเปิดเครื่องได้
อืม
ฉะนั้นการทำให้มีชีวิตของพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาจะใช้สำนวนเหมือนกันกับคนไทยที่แบบเอ้ยไม่ใช่คนไทยภาษากับที่ใช้กับคนอะที่ว่าแปลว่าให้มีชีวิตก็คือ
ค่ะ
hidupkan ฉะนั้นกรณีนี้ก็คือ
อืม
hidupkan lagi มีชีวิตอีกครั้งก็คือเปิดติดได้อีกครั้งสำนวนนี้ก็เลยบอกว่าโทรศัพท์ของผมจอดำไม่สามารถเปิดเครื่องได้
<chuckles> อืม
Telefon saya skrin hitam tidak boleh dihidupkan lagi
ค่ะ สั้นๆเลยค่ะช่างก็ต้องถามเลยว่าโทรศัพท์เนี่ยรุ่นอะไรอะคะอาจารย์
อืม อืม ใช่นะเดี๋ยวนี้หลายรุ่นเนาะอ่าเพราะว่าบางทีช่างแต่ละคน
ต้องตอบนะใช่ การซ่อมไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันมีความชำนาญแต่ละรุ่นแตกต่างกัน ก็ใช้ง่ายเลยครับ Telefon model apa
Telefon model apa
Ya, telefon model apa เพราะว่า telefon ก็คือโทรศัพท์อยู่แล้ว
อืม
และคนมลายูเนี่ยเขาใช้ทับศัพท์เหมือนกันนะโมเดลเนี่ยนะครับก็คือรุ่นนั่นเองนะโอเค
อืม
telefon model apa apa แปลว่าอะไร ฉะนั้น model apa ก็คือรุ่นอะไร อันนี้ช่างเขามักจะถาม
อืม
ฉะนั้นคนที่เป็นช่างก็เหมือนกันนะครับ เวลาลูกค้าเข้ามาถามบางทีดีไซน์มันนะรูปแบบมันเหมือนกัน เราก็ต้องถามว่าเป็นรุ่นอะไร ยี่ห้ออะไร อย่างเงี้ยใช้ model apa กับ
ใช่ พอเราเนี่ยนะคะบอกช่างไปแล้วว่ารุ่นอะไรใช่ไหมคะ
อืม
ก็ต้องถามช่างต่อ พอส่งโทรศัพท์ไปปุ๊บนานไหมอะ
อืม อ่าถูกต้อง
ฉันรอรับได้ไหม
อืมประโยคนี้สำคัญเพราะว่า
เพราะโทรศัพท์แบบโหอาจารย์เป็นสิ่งที่ติดตัวส้มมากเลยอะ
ใช่ เราไม่อยากห่างจากโทรศัพท์เลยเนาะแต่ใน่เมื่อพอมันต้องเอาไปซ่อมแล้วเนี่ยโอ้โหต้องจากลากัน
ใช อืม นานไหมนานไหม
<laughs> ทำใจไม่ได้
รอรับได้ไหม
<laughs> โอเค
<chuckles>
berapa lama แปลว่านานไหมนะครับโอเค
อืม
berapa lama boleh saya tunggu
อืม
อ่าอีกครั้งเนาะ berapa lama boleh saya tunggu
ค่ะ อืม
อ่าทีนี้คุณส้มพูดตามผมเลย
ค่ะ ช้าๆค่ะอาจารย์
berapa
Berapa
lama
lama
โอเค berapa lama อันนี้แปลว่านานไหมอ่าโอเค
อ่า
boleh
Boleh
Saya
saya
tunggu
tunggu
อ่าอันนี้ boleh saya tunggu เนี่ยแปลว่าฉันสามารถรอได้ อันนี้ถ้าเป็นประโยคทั่วไปนะ
อ่า ค่ะ
boleh saya tunggu เนี่ยฉันรอได้
ฉันรอได้
แต่ถ้าเป็นคำถามทำเสียงสูงนิดนึงก็ได้
ค่ะ อ่า
boleh saya tunggu
Boleh saya tunggu
อ่า boleh saya tunggu
อ่า
ฉันรอได้ไหมอ่าบางทีเราก็ไม่อยากปล่อยเครื่องไว้กับร้านเนาะโอเคก็ถามก็หน่อยนานไหม berapa lama boleh saya tunggu ซ่อมนานไหมฉันรอได้ไหมอ่าโอเคครับ
ไหมอืม อืมใช่กลัวกลัว ค่ะ อ่าเขาก็ตอบว่าได้ครับก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงอ่ะ
อืม อ่าถ้าเราจะตอบว่าได้นะครับเราก็บอก boleh นะครับ boleh ได้
อืม
อ่าฉะนั้นถ้าเราพูดกับลูกค้าผู้ชายกับ boleh tuan อ่าพูดกับผู้หญิงก็
Boleh tuan
boleh puan อ่าถ้าคุณส้มมาซ่อมกับผมผมก็บอกอ่า
Boleh puan ค่ะ
boleh puan อ่าได้ครับคุณผู้หญิง
อืม ค่ะ
lebih kurang satu jam
อืม
อ่า lebih อ่า kurang satu jam โอเค
Kurang satu jam
lebih kurang แปลว่าประมาณจริงๆมันมาจากคำว่า
อืม
lebih แปลว่ากว่า
อ๋อ
kurang แปลว่าขาด
ค่ะ
คล้ายๆขาดขาดเกินเกิน
อ่าฮะ
<laughs> โอเค lebih kurang ประมาณ
อืม
satu นะ satu แปลว่าหนึ่ง
Satu ใช่ satu แปลว่าหนึ่ง
อ่าแล้วก็ jam แปลว่าชั่วโมงอ่า
ค่ะ ใช่
satu jam ก็หนึ่งชั่วโมงฉะนั้น
อืม
โอเค boleh tuan boleh puan อ่า lebih kurang satu jam อ่าประมาณหนึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวมารับเครื่องได้
ได้เลยค่ะเดี๋ยวกลับมารับนะคะคุณผู้ชมแต่ก่อนจะมารับเนี่ยต้องปิดรายการก่อนค่ะ
อือฮึ
<laughs> วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับรายการมลายูเดี๋ยวรู้จักค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี ค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องเอาโทรศัพท์คุณแม่ไปซ่อมก่อนนะคะเพราะว่าไม่ได้จริงๆค่ะอาจารย์รู้สึกกลัวมากเดี๋ยวมันจะเปิดไม่ติดเอา
ครับ อืม ใช่ถูกครับ
ค่ะลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ